สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาเล่นจำลองเครื่องร่อนกันอีกแล้ว ซึ่งตรงนี้เน็ตอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ภาพก็ลื่นนะ ถึงแรกตอนเข้าเกมมามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ ทุกคนเห็นอะไรไหม ใช่แล้วครับผมมาเปิดกล่องสมบัติเอง เวลาเวลาเรากลับโลกโลกเดิมมัน เวลาเรา ออกมาที่โลกเดิมมันก็จะเป็นอย่างนี้ ปีกขนมปังปิ้งก็ดี แต่มันบินดีขึ้นมาก ตึงหนึ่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 ง อืมอุ๊ยผมเจอกล่องสมบัติคูณสอง นี่กล่องสมบัติคูณสองอะดิ บอกเลยว่าผมเก่ง ตื้อนึงตื้อนึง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 ตื้อนึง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 แซนเฟสสามบีไลท์ นี่มันเพลงแซนเฟสสามนี่ คนทำแบบเขาชอบแซนเฟสสามแล้วไม่ใช่มันเพลงมันเหมือนเฉยๆปะ เราเคลื่อนย้ายไปที่โลกสองกันเลยดีกว่า โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาสู่โลกสองกันแล้วซึ่งเกมก็กระตุกมาก ช่วงนี้ผมตอนตอนช่วงวันหยุดผมก็จะมักจะ เล่นแบบนี้เป็นซะบ่อยๆแต่ ตอนนี้มีคนน่าจะเปิดกล่องแล้วนะ มันจะมีกล่องอยู่สองที่แต่ไม่เป็นไรเขาเปิดไปแล้วก็เรื่องของเขาเรา ไม่ต้องไปยุ่ง เราได้สปีดอีก โอ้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  เดี๋ยว โอ้ my god โอ้เดี๋ยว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 มันมันตามไม่ทันจริงๆอะ ปีกขนมปังปิ้งบินได้ดีมาก มันเป็นปีกคุกกี้ ปีกขนมปังปิ้งบินได้ดีที่สุดแต่ก็ยังไม่สุดที่ เพราะยังมีอีกอีกอันอีกหลายอย่างที่รอคอยเราอยู่ หืม อยากจะลุ้นจังเลยว่าโลกสามจะเป็นยังไง น่าจะเป็นทะเลหรือเปล่าเพราะคนทำแบบเขา โลกสามมันมีทะเล การผจญภัยอันไม่จบสิ้น บอกแล้วว่าต้องไม่จบสิ้นแน่นอน ถ้าเราหันไปด้านหลังมันจะมีกล่อง ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่มันมีเขาใช่ไหม ตรงนี้ ตรงไหนอะทุกคน ตรงที่มีวงกลมอย่างนี้ ใช่ไหม ถ้าผมจำได้ นี่มีหนามอย่างนี้สไปค์ สไปค์อย่างนี้โน้โน้โน้ ดีเปิดกล่อง โอเค เอออ้าว แคนดี้เวโล Oh my gosh เลเวลนี้ยาก Oh my god เลเวลนี้ยากมาก Nursery โอเค โอเค เราใกล้แล้วใกล้แล้ว ดี เก็บได้แล้ว อู้อู้อู้เหรียญ เหรียญใหญ่ Oh my god อู้ ผมเจอเพชร อ่ะ ผมข้ามเพชรไม่ได้ ผมต้องหมุน หมุน ใช้ท่าวิชาแปลกๆ วิชาการหมุน นี้ แล้วก็กลับมาเก็บเพชรได้แบบสวยๆ อืม อืม ไม่ก็ มีหนามนี้ผมรู้เลยว่าต้องมีกล่องสมบัติอีกที่ ถูกแล้ว งั้นให้ผมบอกเลย มีกล่องสมบัติหลายที่ อุ้ยได้เพชรเพิ่มอีก My gosh อย่างคุ้ม อืม My god วิ โอ้ my god เงินที่เราจะได้คือ อู้ เงินอย่างเยอะ นี่ my god ผมว่า เราน่าจะไปซื้อสปีดกันดีไหม หรือถ้าเราหรือเราต้องซื้อปืนก่อน ใช่ ต่อไปจะเป็นปีกอะไรก็ไม่รู้แต่ อย่างแรกผมขอเก็บเก็บเหรียญเก็บตังค์ก่อน อย่างแรก โอเค เดี๋ยวผมขอ reset ตัวละครก่อน ขี้เกียจ reset อะฆ่าตัวตายเลยแล้วกัน โอเค เรามาดูราคาของปืนกันดีกว่า ปืนเป็นปืนแคนดี้ ราคา ราคา เท่าไหร่เนี่ย อืม ราคาห้าแสน อันนี้หกแสน อันนี้คือ ห้าแสนห้าหมื่น แสดงว่าเราจะต้องซื้อปืนใหญ่ จากนั้นก็จากนั้นก็บูสต์ และจากนั้นค่อยกิลเดอร์ โอเค ผมเข้าใจละ เพลง เพลง Following the instructions ตึก เพลงไพเราะดีแต่ละตาย เพลงนี้ก็มีสัตว์ บอกเลย จำลองเครื่องร่อน เป็นแบบที่ทุกคนก็น่าจะชอบกันซะส่วนใหญ่ แต่บางคนก็ยังมีบางคนที่ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อืม บอกเลยว่าบูสของแบบนี้เนี่ยมันเล็กมาก ในโลกสองอะนะ อือหือ อือหือ ตื่น โอ้ my god ได้เงินเยอะมาก โอ้ my god อืม เพลง จังหวะนี้จะไม่ค่อยจะมีเสียงเท่าไหร่นะ โอเคทุกคน อืม โอเค ตอนนี้เราก็ได้เงินมาเยอะละ บอกเลยว่าถ้าโลกสามมามันจะต้องบอกราคาของโลกสาม ทุกคนคิดว่าไง น่าจะใช่นะ กูว่าแหละ การไปโลกสามครั้งนี้ก็จะไม่ได้ผิดหวังต่อไป ถ้าตอนนี้ยังไม่มีโลกสามแล้วก็ไม่เป็นไร ครั้งหน้าค่อยรอโลกสามแล้วกัน อืม นี่สิบหกเพชร อืม ดีเก็บ ไปเลย ขยับตรงนี้อีก ขยับตรงนี้อีก ไม่ถึง ไม่ถึงแล้วล่วง ล่วงแล้วก็ตาย โอเค แสนหนึ่งละ โอเค เราจะต้องได้ห้าหมื่นให้ได้อีก ต่อเพื่อจะเป็นในการที่เราจะต้องไปซื้ออันใหม่ของอันใหม่นะครับ อืม บอกเลยว่าในหนึ่งวันเนี่ย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาของการฟาร์มเงินของผม เพราะว่า วันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดอะเนาะ อืม ตื้อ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  โอ้ มันข้ามไปได้ยังไงอะทุกคน อุ๊ย ผมเจอสมบัติที่ยังปิดอยู่ และเป็นสมบัติที่ผมยังไม่เคยเจอด้วย เปิด และเก็บเพชรไปด้วยกัน อุ๊ย นี่แหละ ผมได้เพชรอยู่ แต่เพชรก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนเนี้ยผม เพชรเยอะแต่ผมไม่อยากไปสุ่มเทลอะเนาะ ไม่อยากเก็บเพชรไว้เป็นที่ระลึกเฉยๆ ไม่ก็อย่าบอกนะว่ากล่องข้างหลังเปิดแล้วอะ นี่มันก็ผ่านมาห้านาทีแล้วนะเนี่ย ผมว่าน่าจะเปิดแล้วนะเนี่ย ไม่ โอ้ ปีกร่วงเลย อืม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงยอดเขาแล้วตาย อุ้ยเงินขึ้นสูงมากโอ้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  หืมแต่ล่าเราต้องการเป็น อะไรอ่ะเขาเขียนว่าอะไรตรวจสอบ อีกครั้งเมื่อโลกสามถูกปล่อยออกมาโอเค แต่อย่างแรกที่เธอจะต้องซื้อคือแคนนอนสินะ เดี๋ยวผมขอใช้เวลาฟาร์มเงินแป๊บนึงนะคะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็สามารถที่จะซื้อในร้านแคนนอนได้แล้ว ซึ่งจะไปซื้อปืนใหญ่อันใหม่นะ มันคือปืนอะไรกันเอ่ยเป็นปืนแคนดี้ มันสามารถทำให้เราพุ่งได้ไกลมากเลย ซึ่งก็เป็นข้อดีแต่ราคาแพงมากเลยนะน่ะ อืม เราจะต้องไล่เก็บเงินใหม่ทั้งหมดซึ่งมันนานมาก จะบอกเลยว่ามันจะนานขนาดไหน กันเชียว อืม อืมผมก็ไม่รู้ ว่าแบบแบบนี้ช่วงหลังๆมันจะเริ่มแบบราคาแพงมากขึ้น ก็นะทุกคน ก็ผมใช้เวลาฟาร์มนานมากเป็นชั่วโมงหนึ่งนะทุกคนซึ่งบอกเลยว่า นานมาก และคลิปสั้นกว่านะครับทุกคนบอกเลย ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายสวัสดีครับ